นิสสันมาร์ชนะครับทำกุญแจรีโมทเพิ่มลูกค้าซื้อรถมือสองมามีกุญแจรีโมทมาตัวเดียวเราซื้อรถมือสองมาใช่ไหมครับอ่ะเราจะมาลอง test รีโมทให้ดูนะครับหลังจากที่เราโปรแกรมเสร็จแล้วอันนี้ดอกใหม่ที่เราโปรแกรมให้ลูกค้านะครับล็อก ปลดล็อก ล็อก อันนี้ของเดิมลูกค้านะครับ ล็อกปลดล็อกอ่าเราจะลองไป test สตาร์ทข้างในดูนะครับ สันมาร์ททำกุญแจรีโมทเพิ่ม smart key นะครับอ่า ล็อก ปลดล็อกนี่ตัวใหม่นะครับตัวใหม่ที่เราทำให้ล็อกปลดล็อกอันนี้ตัวเดิมของลูกค้านะครับ ล็อกปลดล็อกอ่าสตาร์ทให้ดูนะครับ โอเคสตาร์ทติดนะครับ จบครับ